ปล่อยเราเลย จับเราตลอด
จริงเหรอคะ หนูว่าต้องเข้าไปดูแบบคลิปมากกว่าว่าเขาจับเพื่อทำอะไร จับเพื่อแบบดึงไว้หรือว่าแกล้ง ก็อย่างที่บอกอะค่ะ มันมีกิจกรรมเยอะมากค่ะ ที่ย่าต้องร่วมกับพี่ณเดชน์ค่ะ ก็จะต้องอยู่ใกล้ชิดกันแน่นอนอยู่แล้ว เหมือนที่เคยบอกอะค่ะ คือด้วยการที่เราสนิท กันมากขึ้นสเปซที่เมื่อก่อนอาจจะห่างกว่านี้มันก็ค่อยๆค่อยๆแบบว่าใกล้ขึ้นค่ะ เพราะว่าเราสนิทกันมากขึ้น
เปิดอย่างนี้เรียกแฟนได้หรือยังคะ
ไม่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 ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ก็เป็นกัลยาณมิตร
อ่ะดราม่าอีกอย่างหนึ่งคือแก๊งลูกแก๊งลมไม่มีมิ้น
อืม ก็ อย่างที่บอกอะค่ะ คือมันเป็นกิจกรรมที่เป็นคู่ๆมาแล้วอะค่ะ คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีเพื่อนครบทุกคนละค่ะ มินไม่ได้อยู่ในกิจกรรมที่คนที่อยู่ในรูปอยู่อะค่ะ ก็เลยไม่ได้มีมินอยู่ด้วย แต่ว่าถ้ามินก็อยู่ ถ้ามินอยู่ พวกเราก็ถ่ายรูปด้วยแน่นอน
แล้ววันนี้ความ
หนูว่าด้วยการที่เราไม่ได้เจอกันค่อนข้างนานค่ะ ร่วมงานด้วยกันก็ไม่ได้ร่วมงานด้วยกันนานแล้วเหมือนกันค่ะ ถามว่ายังสนิทเหมือนเดิมไหมความรู้สึกยังเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าด้วยการที่ไม่ได้เจอกันนานก็อาจจะสนิทน้อยลงนิดหน่อย ก็มันมีแค่สองคนค่ะในรูป อันนั้นเป็นรูปที่ตอนที่เราเล่นคอนเสิร์ตกันค่ะ ซึ่งคอนเสิร์ตของช่อง3ปีนี้ก็มีแค่3สาวค่ะ ก็มีย่าคิมกับพี่กี้ ก็เลย รูปนั้นไม่มีมิ้นก็เลยต้องรักแค่2คนนั้นที่อยู่ในรูป
กลัวเขาน้อยใจไหมคะ
หนูว่ามิ้นเข้าใจแหละค่ะ เพราะว่า มิ้นไม่ได้มาแสดงกับพวกเราค่ะ
ในงานได้มีโอก
แต่งตัวในห้องเดียวกันทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเจอแน่นอน ได้คุยนะคะ ก็คุย กอดด้วยนะ แต่ว่ามิ้นใส่วิกตอนแรกก็เฮ้ยใช่ป่ะ แต่ว่าใช่ก็นั่งคุยกันไม่ได้เจอกันนานมาก
ทำไมไม่มีโอกาส
ก็จริงๆก็พยายามกันอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มีใครว่าง ไม่ว่างว่างไม่ตรงกันถ่ายละครแบบคนละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย7วันก็เต็มแล้ว